นักเรียนมาแล้วโอ้โหมาถึงก็อะไรวะเดี๋ยวมันดูสียังไงวะเนี่ย น้อง น้องดีๆน้องดีๆอันนี้มันการันตีปะเดี๋ยวนะมันการันตีปะ มันการันตีว่าได้ได้อะไรดีๆปะ อ๋อ มันมีตัวหนึ่งเนาะ อุ้ยได้สองตัวว่ะ ใคร ใคร Hibiki ปะ Hibiki ปะจิตวิญญาณแห่งศิลปะไม่ใช่ไม่ใช่ Hibiki อ๋อ
や、先生。
ไม่
一緒にグラフィティ描きに行かない？
ไม่กี่หรอ ไม่ไม่เป๊กอ่ะ ไม่เป๊กอ่ะ
ご主人様と一緒に
เฮ้ยนี่น้องอาจุนะ
楽しい一日を始めちゃおう。
นี่มันมาสคอตนี่มันมาสคอตการ์ตูนไอ้มาสคอตเกมนี้เลยนี่ น้องน้องดังกับชุดกระต่ายมากเลยผมจำได้นะแล้วจริงๆน้องนี้ ยิ่งกว่าลูกบาสอีกอะน้องน้องน้องถังแก๊สเลย <laughs> เรียกว่าอะไรดีเดี๋ยวเอาถังแก๊สมา เอาถังแก๊สมายัดไว้ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ลูกรักบี้แล้วกันเรียกลูกรักบี้แล้วกันอ่ะลูกรักบี้แล้วกันนะน้องลูกรักบี้นะได้อยู่ลูกรักบี้ได้อยู่นะ
小さいからってなめないで。
มันดูนะ
将来性はものすっごいんだから。えーっと、
น้องชีเซะ
それで。ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
อาซึนะเอาซ้ำอีกแล้วโอ้
本の中の物語のように、本の中の物語のゲヘナ学園
อ่านี่ก็ซ้ำไม่ อย่าซ้ำมากได้ไหมดาวน้อยไม่ว่าอย่าซ้ำเยอะ
給食部のジュリと言います。本の中の物語のように、
โอ้โห ชิมิโกะ
私たちの物語が
ชิมิโกะรักผมเหลือเกินอ่ะอุ้ยตัวสุดท้ายเลย
始
ตัวสุดท้ายเลยเฮ้ยเฮ้ยออกกำลังกายลูกซองได้เลยนั่นไงว่าแล้วคน Thai ว่านี่คนนี้จำได้
ウエイトトレーニングは科学です。
ซูมิเละใช่ไหม
ミレニアムの最先端の理論が輝きを放つ領域なんです。
รู้สึก รู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีตัวแทงเลยอ่ะ ต้องหาตัวตัวแทงที่เป็นยักษ์อ่ะมันจะมีตัวแทงที่เป็นยักษ์โอ้โห
新しい生徒さんが来てくれましたね。それでは、連邦生徒会からのお仕事をしに。
เกลือว่ะเออ ตั้งเกือบร้อยโลเนี่ย มาแล้วลุงไหม ติ้ง เหมือนจะไม่ลุงนะ เซา เค็มแต่ดี เซาไปละ นั่นไง
お会いできて嬉しいです、
นั่นไง
先生。
ไอริ
試練が怖いとき、苦難にま、
เอาอ๋อเปลี่ยนตู้อ๋อมีตู้มีตู้อื่นด้วยเหรอเอากำ
夢かと思った。ゲヘナ学園
ลืมดู
給食部。
ลืมดูว่ามีตู้อะไรบ้าง
説明や解説が必要なら、
โคโทริ
説明や解説が必要なら、
โอโคโทริอีกแล้ว ไม่เป๊กเลย
自警団任務の延長ですね。
อ๋อน้องคนนี้ยังพอได้ซูซูมิ
鳥に。ごきげんよう。あ、
ปีหน้า
こっちの言葉の方がより自然かもです。
ปีหน้านี้ก็ บลืมใช้ได้
説明や解説が必要
นี่น้องตัวเล็กจริงๆน้องก็แน่นนะแต่ว่าก็ไม่ได้สนความแน่นเท่าไหร่อายาเนะ
なら、私、奥空あやねです。ただいまより先生の。
支援を担当します。
อารุอ๋อมีตู้อารุใช่ไหม ไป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 ตู้อารุดีกว่าลืมดูลืมดู เนอะอารุตู้ปกติมันมีตู้เพิ่มเลทสองตู้ อ๋อน้องคนนี้นี่น้องคนนี้แล้วก็น้องอารุเอาอารุก่อนแล้วกัน จัดไป ฮะฮะ อะไร อะไรตู้เดียวกันหมายความว่าไง เอาอารุแหละ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนลุงปะเฮ้ยลุงเปล่าวะ มโนกำลังมโนขั้นสุด เอ่อ yes yes ไม่ได้ไม่ลุงเนาะแหงมโน <laughs> เหี้ยมโนที่มาเลย
奥空彩音です。
โอ้ยครับ
ただいまより
หมดอารมณ์
先生の支援を担当します。
หมดอารมณ์เอ้ยอันนี้น้องสร้าง turret เปล่าวะน้องสร้าง turret ปะคนนี้ เปิดอีก โอ้ รู้เลยว่าเกลือ อืม
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เซรีน่ามาฮิล
私がすぐに駆けつけますよ。
เอ๊ะน้องคนนี้ <laughs> เออ โอ้
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
โอ้
私がすぐに駆けつけますよ。
นี่มันอะไรกัน ความเค็มในปากนี่มันอะไรกัน <laughs> ความเค็มในปากนี่มันอะไรกัน โอ้ยอีกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โห
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
โอ้ my god ไอ้น้องเฮ้ยน้องคนนี้เคยแบกผมเซิร์ฟญี่ปุ่นผมจำได้
はじめまして。
น้องหูแมวเนี่ย โอ้ยอีกแล้วเหรอ โอ้ยชีต
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
โอ้ยชีต เดี๋ยว ยังไม่ได้ยังไม่ได้สกัดเลยเหรอหกสิบแล้วนะ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
หกสิบแล้วนะนี่หกสิบแล้วเว้ย rate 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 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์น่ะทำไมมันเกินขนาดนี้อ่ะ โอ้โห โอ้โห
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
แม่งสุดอะ สุดอะไม่มีเลยอะ ไม่มีแลเลยอะ โคตรสุดอะ นี่ก็ยังไม่ได้อีกเหรอเฮ้ย โอ้โหแล้วได้ได้สองดาววันเดียวด้วยนะ
説明や解説が必要なら私に任せてください。
โคตรสุดอะผมบอกเลย อย่างวะเนี่ย อุ้ยเพิ่งมาได้อันสุดท้าย ขอดูเฉยๆเผื่อได้ห้าตัวนะพอได้ตัวเดียว
試練が怖い時、
สุดจริงว่ะ
ご主人様と一緒に
สุดจริงว่ะ
楽夢かと思った。あの、私。
อารุด้วยไหม โลกนี้มีของอร่อยเต็มไปหมดเอาไม่ใช่ อ๋อ
私のことを探してくれてたの？
น้องเบอร์เกอร์คิงเหรอ
一緒に美味しいもの食べに行こうよ。
น้องเป็นน้องเหมือนเป็นเขาเขาแพะเขาวัวเขาอะไรก็ไม่รู้อิซูมิรีแหละรีแหละได้ตัวเดียว
正義実現委員会。
คงต้องรีแหละ ดูยังไงก็ไม่รอดอ่ะดูจากสภาพ
別に協力するつもりはないんだけど。うん？
ข้ามเลยแล้วกัน ถ้ามันจะเกลือขนาดนี้
食べ物くれるの？どんなの？どんなやつ？
เอ่อขอโทษนักเรียนด้วยนะ เจอกันไอดีใหม่นะนักเรียน
また寝坊。
เฮ้ยเฮ้ยกูปิดตู้อีกแล้ว <laughs> กูปิดตู้อีกแล้ว เกลือด้วย รีบรีบจัดเกลือเกลือหนึ่งไม่หนึ่งอ่ะเกลือเกลือเกลือรัวๆเลย
本の中の物語。
自警団任務の延長ですね。
skip skip
トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
อ่ะ จัดไป มาแล้วแหละรอบนี้มาแล้วแหละ ดึดดือชมพูปะเฮ้ยชมพูชมพูอ่ะอารู้ต้องมาแล้วอ่ายุ
ご主人様と一緒に。
โอ้มีแต่มีแต่ฟ้าเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยฮู้ฮู้ฮู้เลือกถูกคนแล้วชัวร์อารุ รู้เลย <laughs> อู้อยากจะร่วมงานกับฉันงั้นเหรอ
この私に協力したいと？
แล้วก็จะไม่ปฏิเสธหรอกนะ แต่ค่าตัวของพวกเราไม่ใช่ถูกๆนะคุณครูโอเค
まあ、断りはしないけど。私を雇うなら高くつくわよ、
ไม่เป็นไรครูมีตังค์จ่าย
先生。
ครูมีตังค์จ่าย แล้วคราวนี้ก็มาตู้ปกติ Hibiki Hibiki มาเถอะ Hibiki Hibiki
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
Hibiki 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 ต้องมา ปิ้ง เออ สี่ตัวก็ไม่เอาจะเอาตัวสามดาว
本の中の物語のように
<laughs> ตัวเหลืองไม่ได้นิด
私たちの物語が始まります。
ถ้าได้ Hibiki คือจบที่ดีเนี้ย Hibiki มาเถอะลูก ปิ้วอุ้ยอุ้ยเอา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 มีนี่มีนี่
あの、
มีนี่เฮ้ยสีชมพูนี่เมื่อกี้เฮ้ยสีชมพูอ่ะ
私が小さいからって舐めないで。
ゲヘナ学園旧
มาเฉยมีมีลุงเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอ
ついにと
ตกใจ
あの
มีลุงแบบเซอร์ไพรส์
本の中の物語のよ。ごきげんよう。あ、本の中の物語のよ。
เฮ้ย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 ใช่เปล่า
や、先生。一緒にグラフィティ描きに行かない？
แชท ทุบคีย์บอร์ดด้วยน้องน้องน้องทุบคีย์บอร์ดหน่อยน้อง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 
給食部の風花です。
น้องแก้มย้วยทุบคีย์บอร์ดเลย
食べたいものがあったらいつでもおっしゃってください。
เฮ้ยน้องแก้มย้วยมันไม่ทุบคีย์บอร์ดหรอทุบแล้วโอเคมันไม่กี่มาตลอดเลยอ่ะเอา Hibiki เอ้า Hibiki เอ้าเปิดเซนไปแล้ว
説明や解説が必要。試練が怖い時。美食研究会の赤い。えーっと白衣の天使が、あ、怪我をされた方はいらっしゃい。ミレニアム学園。会えて嬉しい。
あの、
เฮ้ยโรงเรียนถูกโรงเรียนถูกมีอุปกรณ์ให้ปรับปรุงไหมเฮ้ยใช่ใช่
今頃だと予測して待ってた。
ยัตตา ยัตตา
先生が
Hibiki Hibiki มาจริง
私の名前を呼んでくれる。
เฮ้ยเรารักกันเรารักกันมาตั้งแต่เซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วเรารักกันตั้งแต่เซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วผมบอกเลยรักกันมากผมรักน้องมาก
今、この瞬間を。
แอล ทู ดี ก็จัดมาแล้วรักจริงรักจริง Hibiki ผมรักจริงรักน้องมากโอ้ยดีใจยัตตาเย่มาอีกไหมมาอีกไหมได้ยัตตาอีกรอบปะเฮ้ยม่วงจริงม่วงปลอมเอาม่วงจริงว่ะม่วงจริงว่ะปึ๊บตัวอะไรวะเนี่ย หนึ่งลุงหนึ่งลุงหนึ่งลุง
少女を美しくするのは
อุทาฮะคนนั้นสร้างป้อม
小さいからってなめないで。
มาแล้วมาแล้วใครใครเฮ้ยใครวะจากนี้ไปจะสู้กับคุณครูค่ะอ๋อน้องไก่น้องไก่ก็ชอบเฮ้ยนี่มันแก๊ง
あはは、
นี่มันแก๊งที่ผมได้
至らない私ですが、
ตอนเซิร์ฟญี่ปุ่นผมก็ได้แก๊งประมาณเนี้ย
よろしくお願いします。
ผมก็ได้แก๊งประมาณเนี้ยแต่ว่าผมมีน้องลูกซองด้วยน้องลูกซองสองตัวเลยน้องน้องเบียวกับน้องน้องออกกำลังกาย
説明や解説が必要
เอาไว้ฟาร์มด่านดีแต่ไม่เป็นไรน้องไก่ก็เอาไว้ฟาร์มได้อยู่น้องไก่โจมตีเป็นกลมเป็นหมู่
なら私に。小さいからってなめないで。将来性。試練が怖い時。会えて嬉しい、せ
自警団任務の延長ですね。
เย้ ไม่หนึ่งไหมมีมีปะมีปะ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
ขออีกขออีกขออีก
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
เหลือยี่สิบโลเหลือยี่สิบโล เหลือยี่สิบโล มาดูนะว่าจะได้เพิ่มอีกปะ ไม่น่าจะมารอบนี้ฟ้านะ รอบนี้ฟ้า ไม่มี spark เลย
小さいからってなめないで。
โอเค
将来性はものすっごいんだから。
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง ดีอะไรเราดีทำไมเราจะดีทำไมล่ะ มาเลยไม่น่าจะมาเลยโอเค จะมีลุง spark ไหมไม่น่าจะมาโอ้ได้เหลืองเยอะอยู่
条件はクリアされました。私たちは今日この瞬間を絆と定義し、証明することになるでしょう。
ตัวน้อยต้องรีรีทำไมได้ตัวที่ต้องการแล้ว หลอกผมไม่ได้หรอกใจเย็น